เช้านี้มายืนรอรับบอนสี มาแล้วแหละ เพียบเลยวันนี้ สดๆใหม่ๆเลยวันนี้ ตอนเย็นถึงจะมาเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะสายเอา สวยๆเลยวันนี้ พื้นที่เต็มอีกแล้ว พื้นที่ต้องเต็มอีกแล้ว กำลังน่ารักเลย เจ้าของสวนก็ใจดีนะเนี่ย อืม ด่างฮาร์ปซะด้วย ด่างฮาร์ป เตรียมพื้นที่อีกแล้ว ไม่รู้จะเลี้ยงได้ดีเหมือน ที่สวนเขาเลี้ยงหรือเปล่า ลองลองดูแล้ว